ครูคลับ Upskill Reskill
หากเรามีคำถามนะครับที่ถามว่าความรู้อยู่ที่ไหนและเราจะสามารถเรียนรู้ได้อย่างไร ถ้าหากเราตอบว่าความรู้มีอยู่ทุกที่และสามารถเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่องทุกที่ทุกเวลาแล้วนั้นสะท้อนให้เห็นปรัชญาของการจัดการศึกษาในอนาคตที่ควรจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบไปจากเดิมที่เชื่อว่าความรู้สามารถถ่ายทอดได้เพียงผู้รู้สู่ผู้เรียนแต่เมื่อบริบทของสังคมเปลี่ยนแปลงไปสังคมโลกเปลี่ยนแปลงไปความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นส่งผลให้รูปแบบการเรียนรู้หรือแบบแผนการเรียนรู้ของคนเปลี่ยนแปลงไปด้วยดังนั้นการเรียนรู้ได้ด้วยการนำตนเองจึงเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนการเรียนรู้ของบุคคลซึ่งการเรียนรู้ด้วยการนำตนเองนั้นหมายถึงความสามารถที่บุคคลสามารถออกแบบการเรียนรู้วางแผนการเรียนรู้ระบุแหล่งการเรียนรู้ตลอดจนประเมินผลการเรียนรู้ได้ด้วยตนเองซึ่งรูปแบบของการเรียนรู้ด้วยการนำตนเองนะครับสามารถเกิดขึ้นได้หลายรูปแบบรูปแบบที่หนึ่งสามารถเกิดขึ้นภายใต้ของการเรียนรู้ผ่านการทำโครงการร่วมกันในชั้นเรียนรูปแบบที่สองการเรียนรู้ด้วยการนำตนเองสามารถเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ในชีวิตประจำวันและการเรียนรู้ที่จะนำเสนอในวันนี้นะครับคือการเรียนรู้ผ่านการทำสัญญาการเรียนรู้หรือ learning contract ทุกคนรู้จักการทำสัญญาเช่าบ้านไหมครับการทำสัญญาการเรียนรู้ก็ไม่ได้แตกต่างจากการทำสัญญาเช่าบ้านนะครับนั่นก็คือการตกลงระหว่างผู้สอนกับผู้เรียนเพื่อให้เห็นเป้าหมายการเรียนรู้ที่ชัดเจนเพื่อให้รู้ว่าผู้เรียนจะต้องไปแสวงหาความรู้จากแหล่งทรัพยากรหรือแหล่งเรียนรู้ที่ไหนบ้างและจะมีผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นอย่างไรบ้างและมีวันที่ที่จะสำเร็จเมื่อไหร่โดยกระบวนการดังกล่าวจะเกิดขึ้นอย่างเป็นขั้นเป็นตอนโดยขั้นตอนแรกนะครับผู้สอนจะต้องสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ให้ผู้เรียนรู้สึกผ่อนคลายไม่มีความกดดันข้อที่สองผู้สอนจะต้องสามารถช่วยวินิจฉัยการเรียนรู้ของผู้เรียนให้ได้โดยใช้กระบวนการตั้งคำถามอาทิเช่นอะไรคือเป้าหมายที่ตนเองต้องการศึกษาในบทเรียนนี้ซึ่งเราอาจจะใช้เนื้อหาของรายวิชาวิทยาศาสตร์ภาษาไทยสังคมมาเป็นเนื้อหาสาระในการจัดทำ learning contract นี้ก็ได้นะครับหลังจากได้ความต้องการในการเรียนรู้แล้วก็จะนำมาสู่การกำหนดเป้าหมายในการเรียนรู้โดยการกำหนดเป้าหมายในการเรียนรู้ควรจะใช้การกำหนดวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมยกตัวอย่างเช่นสามารถอธิบาย สามารถปฏิบัติ สามารถวิเคราะห์ สามารถเปรียบเทียบมาใช้ในการเขียนสัญญาการเรียนรู้ จากนั้นจะเข้าสู่กระบวนการที่ผู้เรียนจะต้องแสวงหาแหล่งการเรียนรู้ หรือทรัพยากรการเรียนรู้ที่ตัวเองต้องใช้ในการเรียนรู้ในครั้งนั้น ยกตัวอย่างเช่น ผู้เรียนจะหาความรู้นั้นจากตำราหนังสือเรียน จากแหล่งข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต เว็บไซต์ไหน หรือต้องการเรียนรู้จากบุคคลใดบ้าง ภายหลังจากที่ระบุแหล่งการเรียนรู้เรียบร้อยแล้ว ก็จะเข้าสู่กระบวนการเรียนรู้ด้วยตนเอง คือผู้เรียนจะต้องดำเนินการเรียนรู้ตามแผนการเรียน หรือจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ที่ตนเองได้กำหนดไว้ ซึ่งขั้นตอนนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมอย่างยืดหยุ่นตามความต้องการของผู้เรียนเอง จนกระทั่งการเรียนรู้นั้นบรรลุผลประสบความสำเร็จ ก็จะเข้าสู่กระบวนการสุดท้ายก็คือการประเมินผลการเรียนรู้ ซึ่งคำว่าการประเมินผลการเรียนรู้ คือการเปรียบเทียบกับเป้าหมายที่เราได้กำหนดไว้ตั้งแต่แรก ดูว่าเราสามารถอธิบายในสิ่งที่เรากำหนดไว้หรือไม่ เราสามารถเปรียบเทียบ เราสามารถวิเคราะห์ทำได้บรรลุตามเป้าหมายที่เรากำหนดไว้หรือไม่ ซึ่งนี่คือการประเมินผลในการเรียนรู้ด้วยการนำตนเอง ซึ่งจะไม่มีการตัดสินว่าได้กี่คะแนน หรือถูกตัดสินโดยผู้สอน ในกระบวนการนี้นะครับ ผู้สอนจะทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ ที่คอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษา เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความมั่นใจในการเรียนรู้ และดำเนินการเรียนรู้ให้ประสบความสำเร็จได้ครับ